อ่า วันหยุดนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยว
เห็นไหมตัวอะไรอ่ะ เห็นไหมตัวอะไร
ตัวอะไรลิน ตัวอะไร
ไม่มีนก มีนกนก โอ้ดูนี่อยู่ตามมาดูนี่แล้ว
นี่ทำสวย อันนี้เขินเขิน อันนี้เขินเขินไม่มองเหรอคะอันนี้เขินนะคะ อันนี้คือเขินนะทำเอียงอายนะ โอ้โห อะไรชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ไม่ต้องถามได้ไหม
ชื่ออะไรคะเนี่ยฮะ ไอ้คนนี้มาอีกคนนะครับ
ชี้ชี้ไอ้รถมันเอียงอย่างนี้
ชี้ไก่อะไร ไอ้นี่ทำหน้าไง ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ จะมาถ่ายพ่อทำไม
นกเห็นไหมน่าเห็นนกไหม
อ่ะดูแม่แม่แม่พาไป
รถฟามิโก้โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นนกไหม